ดิสเบรกกับดรัมเบรกแตกต่างกันอย่างไร แล้วแบบไหนดีกว่ากัน เมื่อพูดถึงความปลอดภัยในการขับรถนะครับ สิ่งแรกๆเลยที่เราจะต้องนึกถึงก็คือเรื่องของระบบเบรก เพราะระบบเบรกเนี่ย แทบจะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับความปลอดภัยขั้นต้นๆหรือลำดับแรกๆเลยของการขับรถนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยระบบห้ามล้อหรือระบบเบรกเนี่ยก็มีด้วยกันสองแบบด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นระบบห้ามล้อแบบดิสเบรกกับดรัมเบรก แต่สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าระบบเบรกสองอย่างนี้แตกต่างกันยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆครับ ก็มาเริ่มกันที่ดรัมเบรกก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าดรัมเบรกเนี่ยจะเป็นระบบที่ใช้กันมาก่อนดิสเบรกนานพอสมควรเลยครับ แต่ในปัจจุบันก็ยังมีรถหลายๆประเภทนะครับที่ยังใช้ดรัมเบรกอยู่ ถ้าใครนึกไม่ออกอยากรู้ว่าดรัมเบรกหน้าตาเป็นยังไง ให้ไปดูที่เบรกหลังของรถกระบะได้เลยครับ สำหรับข้อดีของดรัมเบรกนะครับ ก็คือเป็นระบบเบรกที่มีกำลังเบรกมากกว่าดิสเบรกครับ จึงเหมาะกับรถที่ มีน้ำหนักมาก แล้วก็รถที่ใช้บรรทุกเป็นหลัก นะครับ อย่างที่สองคืออ่ามันเป็นระบบแบบปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสามารถป้องกันสิ่งแปลกปลอมเข้าไปได้ มันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของผ้าเบรกได้ครับ สำหรับข้อเสียของดรัมเบรกนะครับ เนื่องจากมันเป็นระบบปิดเนี่ยทำให้เกิดความร้อนสะสมได้นะครับ แล้วก็มีความแม่นยำที่น้อยกว่าดิสเบรก นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของการบำรุงรักษาเนี่ยก็จะสามารถทำได้ยากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงหรือตรวจสภาพ เนื่องจากเป็นระบบปิดครับ มาต่อกันที่ระบบดิสเบรกนะครับผม ระบบดิสเบรกเนี่ยแม้ว่ามันจะเกิดมาทีหลัง แต่ก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนในปัจจุบันเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยใกล้เคียงและก็นำมาใช้ทดแทนดรัมเบรกได้เลยครับ ข้อดีของดิสเบรกนะครับ อย่างแรกเลยคือสามารถระบายความร้อนได้ดี เนื่องจากเป็นระบบเปิดนะครับ มีการตอบสนองที่ฉับไว และก็แม่นยำสูงครับ ส่วนการบำรุงรักษา ก็ทำได้ง่ายดายกว่า เพราะมันเป็นระบบเปิดครับผม ส่วนข้อเสียของดิสเบรกนะครับ ก็คือมันจะมีพละกำลังในการเบรกที่น้อยกว่าดรัมเบรกอยู่เล็กน้อยนะครับ แล้วก็เนื่องจากมันเป็นระบบแบบแบบเปิดใช่ไหมมันก็อาจจะมีสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปในระบบเบรกได้ตลอดเวลา อาจจะทำให้ อายุการใช้งานของผ้าเบรกนั้นลดลงได้ และที่สำคัญคือค่าบำรุงรักษาสูงกว่าดรัมเบรกแน่นอนครับ สรุปแล้วนะครับ ระบบเบรกทั้งสองแบบนี้ก็มีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันไปนะครับ แต่ถ้าเราเอาเรื่องของความสวยงามมาเป็นปัจจัยด้วยเนี่ย ในส่วนของดิสเบรกเนี่ยจะโดดเด่นกว่าพอสมควรนะครับ เพราะว่าเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ยกเว้นว่าคุณจะเอาไปบรรทุกหนักจริงๆ ก็จะเหมาะกับดรัมเบรกครับผม ก็เหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปดีๆที่เรานำมาฝากกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจ Toyota ภูมิพัฒนา HO ด้วยนะครับ เรามีสาระดีๆมานำเสนอให้ เป็นประจำทุกสัปดาห์อยู่แล้วครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ